ครับตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ผมสั่งของยี่ห้อ force มานะครับ เป็นที่จับดอกไขควงนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ สลักคำว่า force เลย เป็น 81022 นะครับ ก็จะมี การลื่นตรงนี้นะครับ แบบช่วยให้เราแบบหมุนได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างแบบเล็กไปหน่อยนะ มันจมลงไปนะครับ มันก็เลยแบบจับไม่ถนัด ถ้ามันนูนขึ้นมาหน่อยประมาณนี้ นูนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะรูดง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ลูกบอลอยู่ เนี่ยนะครับ ลูกปืนอยู่อันนึงนะครับ ก็ถ้าเราดันปุ๊บลูกปืนมันก็จะ สมมุติเราใส่ดอกเข้าไปดอกเขาเรียกว่าดอกบิดนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ ไอตัวเนี้ยมันจะขยายขึ้นครับ มันจะทำให้แน่น แต่พอเราดึงมันก็จะหดกลับนะครับ นี่ก็เป็น เทคโนโลยีของ force เขานะครับ ด้านนี้ก็จะมีเห็นไหมมีร่องให้ล็อกบอล สี่ด้าน นะครับ งานเขาก็ค่อนข้างดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ก็ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับ เรื่องราคาใครได้เท่าไหร่ก็อีกเรื่องนึงผมไม่ได้ขายนะ ผมแค่มา นำเสนอมากกว่า เนื่องจากว่าผม ซื้อ ชุดเล็กที่ไม่ใช่วีล่านะครับ ก็เลย ไม่มีตัวเนี้ย เพราะว่าวีล่าในชุดนะครับ เขาจะมีดอกบิดแบบนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่มี แต่ว่าผมจะซื้อมิวที่เป็นดอกบิดอยู่แล้วนะครับ เป็นกล่องชุดไขควงดอกบิดนะครับ ก็เลย ตัดสินใจไม่เอาวีล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวดอกพวกนี้มันจะตามมาทีหลังนะครับ ส่วนอันนี้มันเป็นดอกที่ดอกบิดที่มิลวอกกี้ไม่มีนะครับ ผมก็เลยซื้อของ force มาต่างหากนะครับ กับตัวพ่วงตัวแปลงนี้นะครับ แล้วก็ด้ามมิวมันก็ค่อนข้างสวยนะครับ ผมก็เลย เลือกมิวก็ได้นะครับ <laughs> ผมชอบมิวก็เลย เอามิวแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี 3/8 1/2 อีกนะครับ เราก็ เลือกยี่ห้อที่เราชอบอีกหลายๆยี่ห้อได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบลูกบล็อกดีๆทนๆแพงๆนะครับ ก็ ผมแนะนำนะครับโคเคนก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ลองไปดูได้ครับตัวเชื่อมตัวนี้เขาก็มีนะครับของโคเคนแต่ ของมันหมดนะครับ ผมเห็นแต่ 1/2 ซึ่งผมยังไม่ได้ใช้ 1/2 เนาะ ผมใช้ 1/4 ก่อนก็เลย ซื้อ force มาก่อนครับเดี๋ยวโคเคนค่อยว่ากันครับเดี๋ยวก็ซื้อเพิ่มได้ นี่นะครับมันก็จะทำให้เราใส่อันนี้ได้เห็นไหม นะครับ พอใส่แล้วอันนี้มันจะง้างขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยเวลาเราจับเราก็จะหมุนตรงนี้ได้เห็นไหมมันมีหยักๆนะครับเนี่ยที่ผมบอก ส่วนใหญ่ยี่ห้อที่เขาทำพวก ratchet อ่ะเขาจะรู้ดีครับว่ามันจำเป็นตรงนี้ต้องใช้ ซึ่งมิวมีแค่พวกด้ามต่อนะครับที่มีร่องแบบนี้แต่ลูกบล็อกไม่ทำครับไม่มีเลย ข้อดีของเป็นเหลี่ยมอ่ะคือสวมประแจได้ครับแต่ข้อเสียคือมันหมุนยากถ้าเป็นกลมๆเนี่ยมันจะหมุนง่ายเห็นปะ เนี่ยถ้าเป็นเหลี่ยมเราก็หมุนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นกลมเรายังหมุนได้นะ เรายังหมุนได้ แต่ถ้าเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยสูงๆเนี่ยเราจะบิดลำบากครับเนี่ยมันก็แก๊กก็แก๊กเป็นเหลี่ยมนะครับทำให้เราบิดลำบาก นะครับ นี่ เรามาดูต่อ เครื่องมือพวกนี้จะไม่เป็นสนิมนะครับเพราะเขาชุบโครมไว้แล้วนะครับมันจะไม่เป็นสนิม ต่างจากพวกโมลิบดีนัมนะครับที่เขายังไม่ได้เคลือบนะครับ นี่นะครับก็จะใส่เข้าไป เนี่ยพวกนี้อาจจะเป็นสนิมก็ได้นะ เพราะมันไม่ได้ชุบ นี่นะครับเห็นไหมพอเรามีอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะสามารถ นะครับแปลงหัว ใช้กับพวกดอกบิดได้ทุกดอกนะครับอย่างเช่นที่แคบๆนะครับที่แบบไขควงด้ามยาวๆนะครับอย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยมันยาวเห็นไหมเวลาเราเสียบปุ๊บ ด้ามมันมาขนาดนี้เลย ซึ่งมันจะทำงานไม่ได้ครับที่แคบๆเห็นไหม เราก็ใช้ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไป นะครับมันก็จะ ประหยัดพื้นที่เข้าไปอีกเห็นไหมทั้งเยอะเยอะอยู่นะนี่คือแท่งเล็กเองนะ คิดดูถ้าเป็นเบอร์2ล่ะเบอร์3ล่ะมันแท่งใหญ่กว่านี้เยอะนะครับอันนี้ มันแค่ยาวแค่60 มิลนะครับมันก็ ขนาดนี้แล้วนะครับ เนี่ยมันประหยัดไปเยอะเลย ป่ะ เราก็จะเข้าที่แคบแล้วเราก็ไขฟรีได้ด้วยปึ๊บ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 นะครับ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ นะครับ บางคนสงสัยนะครับทำไม เครื่องมือที่ใช้มือทำไมมันแพงกว่าที่เป็นเครื่องนะครับเป็นเครื่อง แบบบล็อกเสียบไฟหรือว่าเสียบแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าพวกนี้ต้นทุนนะครับเนี่ยอย่างเช่นพวกนี้นะครับมันชุบโครเมียมนะครับมันก็จะแพงกว่านะครับแต่พวก ลูกบล็อกของพวกเครื่องธรรมดาไอ้พวกเครื่อง Impact นะครับเขาจะเน้นตัวหนาตัวใหญ่นะครับแต่เขาไม่ได้ชุบนะครับมันจะเป็นสนิมก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ นอกเรื่องนิดหน่อยนะครับแต่อยากสอดแทรกความรู้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับมีอะไรสงสัยคุยกันได้นะครับปรึกษาได้นะครับเรื่องเครื่องมือถ้ารู้จะแนะนำให้นะครับบ๊ายบาย